สวัสดีครับ นี่คือ Insight News Podcast ที่ประชุมรัฐสภาลงมติวาระแรก ไม่รับหลักการร่างรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2560 แก้ไขเพิ่มเติมหมวด 14 การปกครองส่วนท้องถิ่น หรือเรียกว่าการกระจายอำนาจเพื่อปลดล็อกท้องถิ่น ด้วยคะแนน 254 ต่อ 245 คะแนน งดออกเสียง 129 คะแนน ซึ่งคะแนนรับหลักการมีน้อยกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ทั้งสองสภาคือน้อยกว่า 361 คน จำนวนนี้มีสวเห็นชอบ 6 คน น้อยกว่า 1 ใน 3 ของสวเป็นอันว่ามติที่ประชุมรัฐสภาไม่รับหลักการ ส่วนเสียงสสนั้นฝ่ายค้านลงมติรับหลักการยกเว้นสสที่จะย้ายพรรคไปอยู่กับพรรคร่วมรัฐบาล ขณะที่สสฝ่ายรัฐบาลพรรคแกนนำส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยงดออกเสียงมีเห็นด้วยเพียงไม่กี่คน น่าเสียดายการกระจายอำนาจที่เปิดโอกาสพัฒนาในหลายๆด้านให้แก่ประชาชนต่างจังหวัดมีอันต้องตกไป สำหรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญดังกล่าวนำเสนอโดยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนายปิยบุตรแสงกนกกุลจากคณะก้าวหน้า ร่วมกับนักวิชาการและตัวแทนองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นกับประชาชนเกือบ 80,000 คนร่วมกันเข้าชื่อโดยนำเสนอประเด็นหลักคือการจัดสรรภาษีเพิ่มสัดส่วนรายได้ที่ท้องถิ่นหามาได้กับรายได้ที่รัฐบาลส่วนกลางให้สัดส่วนร้อยละ 50 ต่อ 50 เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีงบประมาณเพียงพอสำหรับดูแลจัดการบริการสาธารณะขั้นพื้นฐาน การแก้ไขเรื่องอำนาจคำสั่งประกาศกระทรวงกฎหมายต่างๆที่ออกจากรัฐส่วนกลางซึ่งเป็นอุปสรรคไม่ให้ท้องถิ่นทำบริการสาธารณะและออกแบบตรงตามความต้องการของตนเอง รวมถึงการจัดทำประชามติสอบถามประชาชนว่าราชการส่วนภูมิภาคยังจำเป็นอยู่หรือไม่สุดท้ายอาจนำไปสู่การเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดแม้เสียงส่วนใหญ่ของที่ประชุมรัฐสภาไม่รับหลักการ แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง ที่นำเรื่องปัญหาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าสู่การถกเถียงในเวทีรัฐสภาชี้ให้เห็นถึงการกระจุกตัวของอำนาจรัฐรวมศูนย์ทั้งคำสั่งประกาศและกฎต่างๆรวมถึงการจัดเก็บภาษีและรายได้ที่ไม่เป็นธรรม เป็นอุปสรรคในการจัดทำบริการสาธารณะขั้นพื้นฐานของท้องถิ่นนั้นๆเช่นน้ำประปาไฟฟ้าการจัดเก็บขยะเป็นต้น รวมถึงยังได้เห็นการแสดงทัศนะไม่เห็นด้วยของสมาชิกรัฐสภาโดยเฉพาะฝั่งสวส่วนใหญ่เป็นอดีตข้าราชการและนักธุรกิจสัมพันธ์ใกล้ชิดเครือข่ายอำนาจชนชั้นนำที่ย่อมหวงอำนาจและปกป้องผลประโยชน์ของชนชั้นนำตัวเองสำหรับฝ่ายพรรคการเมืองและสสที่สนับสนุนหวังว่าจะนำเรื่องการกระจายอำนาจไปจัดทำนโยบายและรณรงค์ต่อประชาชนอย่างกว้างขวางต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ